Ramadan, Ramadan,
สิบ อันดับมัสยิดสวยที่สุดในประเทศไทย
Ramadan.
อันดับ สิบ มัสยิดมุกการ่มจังหวัดภูเก็ต อันดับ เก้า มัสยิดต้นสนกรุงเทพมหานคร อันดับ แปด มัสยิดกลางจังหวัดสตูล อันดับ เจ็ด มัสยิดบางปูจังหวัดปัตตานี
Bulan Ramadan,
อันดับ หก มัสยิดกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช อันดับ ห้า มัสยิดกลางจังหวัดยะลา
Bulan mulia,
อันดับ สี่ มัสยิดกรือเซะจังหวัดปัตตานี
suci bagi umat Islam.
อันดับ สาม มัสยิดกลางจังหวัดสงขลา อันดับ สอง มัสยิดสามร้อยปีตะโลมาเนาะจังหวัดนราธิวาส
Bulan
อันดับ หนึ่ง มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี
Bulan suci bagi umat.